โก มอ ลา คอเต เก เน มีลอคอเต เกอ เน มีโอ เต นี บี ทา เส คีโอเต นีบีทา เส คีลาคอเต เก เส เบ ลอคอเต เกอ เส เด โอเต นี บีทา เส เด โอเต นีบีทา นาจืดโพเพ ดื นาจืดโพเส เด เจลอเลที เสดอแก ลา คอเต เก โพลอคอเต เกตา ฮาโฮโพ เตนี เด วา ขอบูเต นีเดวา ขอบู คา โล ขอ เล ตา เต กา คาโล ขอเลตา เต กา เล เต คู เล นอ บา นาเลเต คูเลนอ บานาเล เล เม ตุเล พาเดเลเล เมตุเล พาเด นอ บานา เป โค วิเกนอบานาเปโค วิเก เล เล เม ตุเล พาโดเลเล เมตุเล พา โด น บานา เป โค วิโอนบานาเปโค
จีตรึตรึเตจีตรึตรึจีโลเล เซกดึ ซาเจบานาโอเตม นอ โล คอ เลือ โน ชีโนโลคอเลือ ฮโน ชีโอ โล คอ ตือ อา กาสีโอโล คอตืออา ปราสีดู โล คอ ปราเต นาเพดูโล คอปราเต นาเพ โล โลคอ ดูกา เฟนอลอดูกา หาเฟนอ โลคอ
ถูกพ่อแม่
โทพ่อแม่สี ดูเกว เลสีดูเกว เล ซอลอเตตรึ คือน้อยเตคลือจอขีเลดา
ค่ะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ